Oh my god Google Pixel กำลังจะมีชิป in-house เป็นของตัวเองแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเซอร์เซอร์นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Google นะครับเจ้า Google Pixel 6 หรือว่า Google Pixel 6 XL เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยเรามาสังเกตดูนะครับสำหรับทางมือถือที่ขายดีที่สุดตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นซัมซุงหรือว่าจะเป็น Apple เนี่ย ที่เขาโด่งดังขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าเขามีเจ้าตัวชิป in-house ที่เชื่อถือได้เป็นของตัวเองแล้วก็บวกกับฮาร์ดแวร์นะครับแต่ว่าที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับคือทาง Samsung เองก็มี Exynos นะครับส่วนทาง Apple เองเนี่ยก็มีเจ้าตัวชิป A Bionic นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยที่ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวชิป A Bionic นะครับของทาง Apple นั่นเอง แต่ว่าด้วยข่าวล่าสุดนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับข่าวนี้เนี่ยถูกส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับจากทางเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ที่ชื่อว่า Clion นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็มีการ confirm มาว่าทาง Samsung เนี่ยจะมีการร่วมมือนะครับกับทาง Pixel นะครับผลิต ชิป in-house นะครับของเจ้าตัวชิป in-house ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของ Google Pixel นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Whitechapel นะครับเจ้าตัว Whitechapel chipset ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ขนาดของมันเนี่ยก็คือ 5 นาโนมิเตอร์นะครับซึ่งประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะว่าตัว 5 นาโนมิเตอร์นี่คือมันคือที่สุดของอนาคตตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ทาง Google เองเนี่ยเขา ตัดสินใจที่จะใช้ชิปเซตหรือว่าผลิตชิปเซต in-house เป็นของตัวเองเนี่ยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของปีนี้เนี่ยเจ้าชิป Snapdragon ของ Qualcomm เนี่ย865เนี่ยราคาสูงมากๆนะครับคือมันเลยไม่สามารถที่จะเวลาที่ ผลิตมือถือออกมาเนี่ยคือเราสามารถกำหนดเจ้าตัว cost ในการผลิตได้แต่พอพวกชิปเซตพวกนี้เนี่ยเราจะต้องเหมือนไปยืมมือคนอื่นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคาดคิดว่าทาง Google หรือว่า Pixel เองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ cut cost ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเขาสามารถผลิตชิป in-house ได้เหมือนแบรนด์อื่นๆ แล้วก็แหล่งข่าวเนี่ยก็มีการระบุมาว่าเจ้าตัวชิปเซตตัวนี้เนี่ยนะครับจะได้ใช้จริงๆเนี่ยในปีหน้าอย่างแน่นอนก็คือ Google เนี่ยสิ่งที่ปีหน้าที่เขาจะมีเนี่ยที่เขาจะใส่เจ้าตัวชิปเซต Whitechapel เนี่ยก็จะใส่เข้ามาในตัวของเจ้าตัว Pixel 6 แล้วก็ Pixel 6 XL นะครับอย่างแน่นอน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีความพิเศษนะครับสำหรับชิปเซตตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะสามารถเกี่ยวข้องกับ AI นะครับเพราะว่าทางทุกคนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นแฟนของ Google เนี่ยจะรู้ว่า Security ของทาง Google Pixel เนี่ยทำได้ดีมาก ๆ อย่างเจ้าตัว Titan Security หรือว่าเจ้าตัว Google Visual นะครับ ตรงนี้สำหรับความปลอดภัยของทางเวลาคนที่ใช้ Google Pixel เนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยแล้วยิ่ง เขาใช้เทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยซึ่งเอาเข้ามาสอดคล้องกับทาง Google Assistant ด้วยนะครับ คือจะทำให้เหมือนกับว่าการใช้งานของเราเนี่ยสะดวกสบาย แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นอีกระดับหนึ่งด้วยเลย จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Google Pixel 6 แล้วก็ Google Pixel 6 XL เนี่ยน่าสนใจกับเจ้าตัวชิปเซ็ตตัวใหม่มากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Samsung เองเนี่ยนะครับปีหน้าเนี่ยเขาก็ เจ้าตัว Exynos 2100 ของเขาเนี่ยก็แรงแรงกว่าเจ้าตัว Qualcomm Snapdragon 875 ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ทาง OnePlus เองเนี่ยก็ยังมีโปรเจกต์จะผลิตชิปของตัวเองชื่อ Mariana นะครับ ตรงนั้นเป็น Mariana Project อันนั้นเราต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมคิดว่า Google Pixel มาถูกทางมาก ๆ ที่จะผลิตชิป in-house เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งจริง ๆ เจ้าตัว Google Assistant สำหรับเจ้าตัวชิปเซ็ต Whitechapel เนี่ยเขา มีส่วนที่จะเหมือนกับเป็นการทำให้เจ้าตัว Google Assistant นะครับเป็น always on ซึ่งคล้ายๆกับเจ้าตัว Siri ที่เรา คนสำหรับคนที่ใช้ Apple หรือว่าใช้ iPhone เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถ ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับทำเจ้าตัวชิปตัวนี้เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ Pixel เนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตลาดมือถือก็เป็นได้นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้sansernนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe